อาจารย์ครับพี่น้องถามว่าซื้อต้นไม้มาแต่ต้นไม้ชื่อต้นกุมาร ต้นกุมารทอง เราจะปลูกได้ไหม
ต้นไม้มันก็คือต้นไม้
ครับ
นอกจากต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ที่ใช้ สำหรับบูชาหรือสำหรับ ในเทศกาลที่เจาะจงเป็นการเฉพาะ
ครับ
ใช่ไหมล่ะ จานที่บ้านมีบ่อไหม
มี
มีดอกบัวไหม
ไม่มีแล้วแต่ก่อนอะมี
มีใช่ไหม
ครับ
แล้วปลูกได้ป่ะดอกบัว
ได้
ดอกบัว
ก็กินใน
เม็ดบัวก็กินได้
ครับ
สายบัวก็
ก็กินได้
ต้มกะทิสายบัวนี่สุดยอดเลยหรือเอาสายบัวมาผัดน้ำมันจิ้มน้ำพริกก็โอ้โหสุดยอดเลย
ครับ ครับ
แล้วทำไมกินได้
ก็มันเป็นผัก
แล้วก็เข้าไปใช้ไหว้ไม่ใช่เหรอ ธูปเทียนดอกบัวให้ไหมดอกบัวเขาเอาไปใส่ เห็นไหมจะเป็นจะตายก็มัดตราสังเอาไปใส่ไปเนี่ย
ครับ
อะไรไม่ได้อ่ะ
เอามันขึ้นเอง
ฮะ
อันนี้เราปลูกไว้กิน
มันไม่ใช่มันไม่ได้ไปใช้ในพิธีกรรมอย่างของเขา อันนี้มันเป็นพืชเป็นอาหารเป็นอะไรแต่ว่าเขาเอาไปใช้ในเรื่องนั้นมันเรื่องของเขา เห็นไหม อย่างไอ้พวงมาลัยเราซื้อได้ไหม
ได้
ซื้อได้เนาะ
ได้ครับ
พวงมาลัยนะเราซื้อได้ใช่ไหมพวงเดี๋ยวไม่ได้ทำดูก่อนพวงมาลัยตรงไหนอ่ะไม่ใช่ไปซื้อพวงมาลัยหน้าศาลซื้อดอกบัวหน้าศาล
แต่ ไม่ใช่
ไอ้นั้นเขาขายเพื่อที่จะให้คนเอาไปไหว้ไปไหว้ไปกราบไปไหว้ไปบวงสรวงวิงวอน
ไม่ ไปไหว้ ไปบูชา
ว่าไปแต่ที่ว่านี่หมายถึงเอา
ครับ สี่แยกไฟแดง
ไปซื้อ
คือเวลาซื้อมาเพื่อที่จะดับกลิ่นหรือต้องการจะได้เอากลิ่นหอมๆของดอกไม้เนี่ยอันเนี้ยไม่มีปัญหาแต่ไม่ใช่เวลาซื้อมาแล้วก็ พนมมือสักนิดนึง
เพราะว่าบางคนเขาเอาใบเตยใส่รถเราเห็นรถแท็กซี่หลายคันนะ
ครับหอมนะ
ที่เอาใบเตยใส่รถเพื่อที่ให้กลิ่นหอมอันนั้นบริการลูกค้า
แล้วก็ดับกลิ่นนะครับ ครับ
หรือบางคนก็ซื้อพวงมาลัยวางไว้หน้ารถ
ครับ
เพื่อที่ให้กลิ่นมะลิกลิ่นอะไรต่ออะไรมันหอมในรถใช้แทนน้ำหอม
มันมีดอกอะไรดอกจำปีด้วย
ดอกจำปีดอกจำปาแหมกระดังงาเนี่ยนะเดี๋ยวนี้หายากแล้วเมื่อก่อนสมัยก่อนนี่ต้อง
ครับ
หน้า โอ่งล้างตีนเนี่ย
ครับหอม
คนสมัยโบราณเขาเรียกงั้นเขาจะปลูกตรงโอ่งล้าง
ปลูกตรงนั้น
ปลูกตรงนั้นแหละโอ่งล้างตีนเนี่ย
ครับ เพราะว่าน้ำคือน้ำมีตลอด
ทันไหมทันไหมทันไหม
ทาน
โอ่งล้างตีนแล้วมีกระบวยกะลามะพร้าวอ่ะนะใช้ตักล้าง
ตาก
<laughs> แล้วก็โอ่งแล้วก็จะมีต้นกระดังงาเป็นเย็นเย็นมาเนี่ย
แต่ที่บ้านของผมปลูกพลู
ฮะ
ปลูกพลู พลูกับมะพร้าวไอ้อะไรนะหมากตรงโอ่งพอดี
โอ่งแล้วก็หอมไหม
หอม
เอานั่นแหละเขาเราใช้กลิ่น แต่ว่า ไอ้พวงมาลัยเนี่ยมันใช้ มันใช้ทั้งได้ทั้งกลิ่นหอมนะหรือบางคนเขาซื้อมาก็ ก่อนที่เขาจะแขวนไอ้กระจกส่องหลังอ่ะเขาก็
พนม
พนมมือก่อนใช่ไหมแล้วก็แขวนแล้วก็มาลูบ อันนั้นตามความเชื่อของเขา
อันนี้เราทำไม่ได้
ทำอย่างนั้นน่ะไม่ได้แต่ถามว่าซื้อได้ไหมเราซื้อพวงมาลัยได้ไหม
ครับ ซื้อได้
หรือบางคนก็เอามาซื้อใส่ใต้หมอน พวงมาลัย
จะได้หอม
พวงมาลัยหรือจำเป็นเอากลิ่นหอมมัน เอากลิ่นหอมของมันมาซื้อใส่ไว้ใต้หมอนนอนก็เย็นทำให้หลับ เห็นไหมมันมีบางกลิ่นเนี่ยทำให้มัน
เคิมทำให้หลับสบาย
เคลิ้มมันหลับได้ สบาย ตอนนี้ไอ้ชื่อต้นไม้ เขาก็ตั้ง
มีต้นหนึ่งที่เขาบอกว่าอย่าปลูกที่บ้านมันคือต้นอะไรนะต้นในสุสาน ต้นอะไรนะรันทม
ต้นอะไร
รันทมไม่ใช่เหรอ
ต้น เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเอามาเป็นไม้ฮิตแล้วเมื่อก่อนขึ้นในกูโบบ่อยๆอ่ะ นี่หน้าบ้านผมก็มี
เขาไม่ได้รันทมเหรอ
ในบ้านก็มีเขาเรียกลีลาวดี
ครับ
ตั้งชื่อซะหรูเลย
แต่คือ
เมื่อก่อนขึ้นในกูโบเยอะแยะเลย
ขึ้นแล้วก็ได้
ไม่มีราคาไม่มีอะไรแล้ว
เวลาได้กินอะไรพวกนี้นะโอ้โหวังเวง
นี่อาจารย์อามีนในวงการเนี่ย สังเกตสิ คือในแต่ละช่วงพอไอ้นี่ซาดีเขาก็จะปลุกกระแสขึ้นมาใหม่ ที่สมัยก่อนเนี่ยต้นโป๊ยเซียนโอ้โหตอหนึ่งเป็นเท่าไหร่แล้วโอ้โหโป๊ยเซียนกี่สี3สี5สีอะไร
ครับ
โอ้โหราคามาพอโป๊ยเซียนซาดีมาเป็นอะไร
กล้วยไม้ มีกล้วยไม้แล้วก็มีไอ้อะไรนะ
ไอ้เฟื่องฟ้าไอ้ดอกกระดาษอะ
ครับ
โอ้โหตองเป็นพันเป็นหมื่นใช่ไหม
แล้วก็ไอ้ต้นโมก
ไอ้เฟื่องฟ้าว่ามันซาดีเอามาอะไร นั่นคือ เขาเรียกการตลาดของกลุ่มผู้ค้าไม้ประดับ
ครับ
หรือในกลุ่มผู้ค้าปลาสีเห็นไหมบางช่วงนิยมปลาสอด ตัวดำๆอ่ะ
ครับ
บางช่วงนิยม ปลาหมอสี บางช่วงนิยมคือพอไอ้นี่ซาดีจะเอาตัวไหนมาโปรโมทวะพอเอาตัวนั้นมาโปรโมทไอ้คนที่เป็นเหยื่อก็คือไปเล่นตามกระแส ไปเล่นตามกระแสก็ซื้อไปพอมันซาดีติดมือ
เพราะเขามีระยะเวลาของเขา
แล้วไอ้ปลาตัวยาวๆปลาอะไรปลากินจิ้งจกตุ๊กแกอะไรปลาอโรเวล่า
เดี๋ยวก่อนสิปั๊มก้อน
ปลามังกร ใช่ไหม ก็ฮิตเป็นพักนั่นคือกุศโลบายของ บรรดากลุ่มพ่อค้าต้องการที่จะโปรโมท
พ่อค้า
ช่วงนี้เอานั่นมาโปรโมทช่วงนี้เอานี่มาโปรโมทช่วงนั้นเอานั่นมาโปรโมทโปรโมทโปรโมท
ครับ แล้วไอ้นี่
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวส่วนตนอีกแหละ หรืออย่างในกรณีต้นไม้ต้นที่เขาใช้ปลูกในเทศกาลโดยเฉพาะ ต้นคริสต์มาส
ครับ
ที่เป็นสัญลักษณ์ของ
คนคริสต์
ทางศาสนาของเขานะ
ครับ
ได้อย่างนั้นมันเป็นต้นที่เป็นสัญลักษณ์ ทางศาสนาของเขาอย่างอะไรเราก็อย่าเอามา
พยายามมาปลูก
อย่าเอามาปลูก
แล้ว
มันเป็นอย่างนั้นตอนนี้อย่างไอ้ต้นเนี่ย ต้นไม้ต้นหนึ่งอ่ะ ในแต่ละที่ต่างก็มีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไป ไม่ต้องออกไปนอกบ้านนอกเมืองหรอกนะ ฮะ ในบ้านในเมืองเราอ่ะบางทีเรียกกันไปคนละชื่อเรียกกันไปคนละอย่าง
ไอ้มะม่วงไอ้เม็ดมะม่วงอ่ะ แค่ใต้กลางตะวันออกกรุงเทพมะม่วงหิมพานต์อ่ะ
เม็ดม่วงนะ เม็ดม่วงหิมพานต์ทางใต้บางที่เรียกเม็ดท้ายล่อ
ครับ เม็ดดังแงมีเม็ดดังแงเม็ดยังโง่
มะม่วงหิมพานต์
มะม่วงหิมพานต์
ไม่รู้ มันเรียก ก็เรียกหลายชื่อ
ครับ
ต้นไม้ก็เหมือนกัน ก็เรียกหลายชื่อแล้วแต่คนจะเรียกชื่อมันไปเรียกชื่ออะไรก็ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ต้นไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของศาสนาหรือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะชะอาเอเฉพาะของศาสนาหนึ่งศาสนาใดเอาปลูกไปเถอะ
ก็คือมันก็คือต้นไม้ ครับหรือเวลาที่ปลูกคือเราไม่ต้องการตะบัดรุกกับต้นไม้คือปลูกแล้วว่าไอ้ต้นนี้มันทำให้เรามีกินให้บ้านเรามีสุข
โอ้
ให้
เนี่ย
เงี้ยก็ไม่ได้
ก็จะเป็นความเชื่อแบบไทยๆ
ครับ
หน้าบ้านต้องปลูกต้นมะยม หลังบ้านต้องปลูกต้นขนุน
ครับ ที่ต้องปลูกต้นมะยมเพราะ
เพราะ
คนจะได้นิยมชมชอบ
คนจะได้นิยมชมชอบหน้าบ้านต้องปลูกต้นมะยม
และขนุน
ขนุนก็จะได้มีคนหนุนเนืองไม่ตกต่ำ
พอทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยทีนี้
ก็ลองไม่ทำมาหากินสิใครจะมาไหวหนุนอ่ะ
ใครจะมาชอบ
ไม่ทำมาหากินอยู่แล้วนะ
ครับ
จะให้ใครมาหนุนมันไหวอ่ะ
ไม่ไหวหรอก
บอกงั้นอันนี้มันเป็นความเชื่อที่เป็นชิริกนะ
ครับผม
ที่ไปถือเคล็ดไปติดกับคำอ่ะ ไปติดกับคำ อย่างต้นอะไรนะที่ว่านี้นะ
ต้นกุมารทอง
ต้นกุมารทองเขาใช้ทำอะไร มันเป็นต้นไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ทางศาสนาไหม
ผมก็ไม่รู้ต้นกุ
อะไรหนึ่งอะไรเพื่อการกราบไหว้บูชาอะไรยังไงไหมถ้ามันไม่เกี่ยวเขาตั้งชื่ออะไรมันเรื่องของเขา
มันเป็นต้นยังไง เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึง
ต้นกุมารทอง ขอดู แล้วก็จะต้องรอดูจนหมดเวลาไหมเนี่ย
ไม่หมด
กุมารทอง จะไปพิมพ์แค่กุมารทองให้เฉยมันก็เป็นไอ้นั่นสิ
อ๋อ
ไอ้กุมารทองของพวกพ่อหมอแม่หมอทำเสน่ห์ต้นกุมารทอง
นี่ไง สวยสวย
ฮะ
สวย
สวยเนี่ยอะไรคนในรูป อ้าวแล้วท่านผู้ชมไม่เห็นให้ท่านผู้ชมดู
นี่ต้นประมาณนี้
เอากล้องไหน ต้นประมาณนี้เอา ต้นกุมารทองใช่ไหมเป็นไม้ดอกไม้ประดับไหม
เนี่ยครับ ครับ
ไม้ดอกไม้ประดับ เอาพอนานไปเดี๋ยวมีใครโผล่มาในกล้อง
ครับ
เดี๋ยวความลับแตก มีหลากสีด้วยเนาะ
หลากสีครับ
ต้นกุมารทอง
หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าว่านแสงอาทิตย์
ก็ เห็นไหมมีชื่อละ
ครับ
กุมารทองว่านแสงอาทิตย์
ครับ ถ้าต้นไม่ใหญ่ก็นี่แหละ
อ๋อปลูกนะปลูกไปเถอะ ปลูกไปเถอะมันไม่ได้ต้นไม้ที่ไปใช้ บวงสรวงบูชา ไม่ใช่อะไรเพียงแต่ชื่อก็เรียก
ชื่อ
ไอ้ที่นี่เรียกอย่างนั้นที่นั่นเรียกอย่างนี้ที่นี่เรียกอย่างนั้นแล้วเราตั้งชื่อใหม่ที่ไม่สบายใจชื่อกุมารทองตั้งชื่ออะไร
ไปเหมือน แล้วแต่เราเพราะว่าอันนี้ก็ยังมีวงเล็บอะไรคือต้นว่านแสงอาทิตย์ ครับก็เรื่องต้นไม้ก็คือต้นไม้มันแค่ชื่อถ้าเกิดเราไม่ได้ไปให้ขอความสิริมงคลอะไรกับมันก็ไม่มีปัญหา อาจารย์ครับ
อย่าไปเชื่อว่ามันมีอิทธิฤทธิ์มันศักดิ์สิทธิ์มันอะไรแต่อะไรมันให้
มันให้คุณให้โทษเราได้
ให้คุณให้โทษคือถ้าให้คุณน่ะเก็บใบมันกินเก็บดอกมันกินอะไรอย่างนั้นมันให้คุณนะ
ครับ
มันได้ประโยชน์นะ
ครับ
ได้เวลาไปเด็ดใบมันอย่างโหระพาอย่างกะเพราอะไรเงี้ยหรือพริกก็เอาผลของมันเด็ด
อันนี้ ให้คุณ
อะไรนะ เขาเรียก โคมญี่ปุ่น
โคมญี่ปุ่นอีกมีอีกชื่อด้วย
อะไร ปลูกไปเถอะ
แล้วก็